สวัสดีพี่น้องที่รัก เราเชื่อพระเยซูเจ้าแค่ไหนกันพี่น้อง ถ้าเราเชื่อพระเยซูเจ้ามาก ชีวิตเราก็รอดมาก ชีวิตเราก็จะมีแต่อัศจรรย์ ชีวิตเราจะมีปัญหา แต่จะสงบพี่น้อง ชีวิตเราที่เหมือนเป็นง่อย หยุดอยู่กับที่ ไปต่อในโลกไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่เจริญไปกว่านี้แล้วพี่น้อง ก็จะเปลี่ยนเป็นยิ่งวันยิ่งเจริญก้าวหน้า <laughs> พี่น้อง และชีวิตใครที่เหมือนคนที่มีชีวิตอยู่ก็จริง แต่ได้ตายไปแล้วจากสังคม จากใจคนอื่น ตัวเองก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่เลย สิ่งที่เคยทำมาทั้งชีวิต เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรแล้ว ก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพ มีชีวิตที่มีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง หนังสือกิจการอัครสาวกเล่าว่าคริสตชนที่ยูเดอา กาลิลี สมาเรีย ได้ถูกปัญหาร้อยแปดและการเบียดเบียน ยอมปล่อยให้อยู่ในความสงบ นะบทที่เก้าข้อสามสิบเอ็ด คนง่อยก็กลับมาเดินได้ ข้อสามสิบสามถึงข้อสามสิบสี่ คนตายก็ฟื้นคืนชีพข้อสามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด พี่น้อง มันจะเป็นไปได้อย่างไรฮะ ที่ชีวิตคนเรา มันจะไม่มีปัญหา เป็นไปไม่ได้หรอกพี่น้องชีวิตคนเราจะต้องมีปัญหาทุกวัน หลายคนมีชีวิตที่เป็นง่อย หลายคนตายไปแล้ว ปัญหาเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์เรา เพราะฉะนั้นการที่พระคัมภีร์บอกว่าปัญหาร้อยแปดและการเบียดเบียน ยอมปล่อยให้อยู่ในความสงบ คนง่อยเดินได้คนตายกลับฟื้นนั้นน่ะ ความหมายที่แท้จริงคือ เพราะบรรดาคริสตชนที่นั่น ต่างมีความเชื่อในพระเยซูเจ้ามากพอแล้วนั่นเอง พระวรสารนักบุญยอห์นบทที่หกข้อหกสิบ ถึงหกสิบเก้า ชีวิตเขาจึงพบความสงบ พบความสงบพี่น้อง ชีวิตที่สามารถไปต่อ ชีวิตที่ฟื้นขึ้นมาจากตาย พี่น้อง เชื่อพระเยซูเจ้าหมายถึงอย่างไร เชื่อพระเยซูเจ้าหมายถึงว่าหนึ่ง เราจะเป็นมนุษย์ที่ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจตามอำเภอใจของเราอีกแล้ว แต่เราจะหันกลับไปเชื่อไว้ใจในความรักของพระ ที่มีต่อตัวเรา เราจะมั่นใจในความดูแลเอาใจใส่ของพระ เราจะไม่ใช้ใจของเราไปห่วงกังวล ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเราต้องเจอกับปัญหาร้อยแปดในโลกที่ตกต่ำลงนี้ นั่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ถ้าเราไม่กังวลกับตัวเองสักอย่าง เราก็จะได้สามารถไปมีชีวิตทำในสิ่งที่เราควรจะทำ นั่นคือ การไปสนอกสนใจเอาใจใส่ที่จะห่วงใยรักใคร่คนอื่นเขาอย่างเดียวพี่น้อง เหมือนที่พระของเราทรงเป็นอย่างนั้น เราจะใช้ชีวิตของเรา ลมหายใจของเรา กำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา ความคิดอ่านของเราทั้งหมด ทุ่มเทให้กับชีวิตของคนอื่นได้อย่างเต็มที่ ชีวิตของเรา อยู่เพื่อคนอื่น เหมือนแม่ ที่ยอมสูญเสียร่างกายทั้งหมดเพื่อให้ลูกน้อยได้เติบโต ชีวิตเรา เหมือน เป็นฟืน เพื่อ เผาไหม้ ในกองไฟ สำหรับ หุงหาอาหาร เลี้ยงชีวิต คนอื่น ให้ อยู่รอด ต่อไป นั่นแหละพี่น้องที่รัก คือการยอมตายเพื่อผู้อื่น อย่างพระเยซูเจ้า นี่เป็นข้อสอง และสาม เราเชื่อมั่นว่า เพียงเราตั้งใจอย่างที่กล่าวมานั้น และได้ไปลงมือทำในชีวิตของเราอย่างเอาใจใส่แล้ว แต่เราก็ยังคงเป็นมนุษย์อ่อนแอเพราะบาปกำเนิดอยู่ดี หลายครั้ง เรา มักย้อนกลับไปข้อที่หนึ่ง ไปห่วงกังวลกับตัวเองว่าจะเอาอะไรกิน เอาอะไรนุ่งห่มอยู่ดี ทำให้เรา การทำในข้อที่สองที่จะไปมอบชีวิตให้คนอื่นได้พบความรอด ก็ขาดตกบกพร่องอยู่บ่อยๆ กระนั้นก็ดี เราก็ฝืนตนกลับไปพยายามใหม่อีกครั้งหนึ่งเสมอ นั่นแหละ ในข้อที่สามนี้ เราเชื่อมั่นว่าเพียงเราพยายามทำตามความตั้งใจ และยังมักจะบกพร่องอยู่อย่างนี้เสมอ แต่พระจะทรงเข้าใจ และประทานพระหรรษทานช่วยให้เราสามารถจะพบความรอดในพระเป็นเจ้าได้ตั้งแต่ในชีวิตนี้ และจะตลอดนิรันดรในชีวิตหน้า เรามั่นใจในข้อสามนี้ได้อย่างไรพี่น้อง ก็เพราะพระเยซูเจ้าทรงเสด็จลงมาไถ่เรา เพื่อจะบอกเราว่า พระองค์เข้าใจในความอ่อนแอของพวกเรา ที่ไม่อาจจะทำในสิ่งที่พระสอนได้ทั้งหมด พระองค์มายอมทำแทนเราให้ ขอเพียงแค่เราทุกคนตั้งใจพยายามกันหน่อยเท่านั้นก็พอแล้ว พระองค์จะทรงยกโทษให้เรา และพาเรากลับสวรรค์เองคำว่ารอด หมายความว่า ไม่ว่าชีวิตเราจะต้องเจอปัญหาร้อยแปดอะไรอย่างไรพี่น้อง แต่เราจะมีพระพรของพระเพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของเราผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นไปได้ เราจะยังคงมีความทุกข์เช่นคนอื่น แต่ถึงจะทุกข์อย่างไรเพียงไร เราก็จะยังคงพบความสุข อย่างที่อธิบายไม่ได้ว่าสุขอย่างไรนั้นในชีวิตของเราอยู่ นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงนั่นเองว่าปัญหาร้อยแปดและการเบียดเบียนจะยอมปล่อยให้เราอยู่ในความสงบ คนง่อยกลับมาเดินได้ คนตายกลับฟื้นคืนชีพ พี่น้องที่รัก พี่น้องเชื่อในพระเยซูเจ้ามากพอไหม ในชีวิตพ่อและชีวิตพี่น้อง เราได้ไปยอมตายพร้อมกับพระเยซูเจ้ากันแล้วหรือยัง ถ้าพ่อและพี่น้อง บอกว่าเราเชื่อในพระเยซูเจ้าพอจริงละก็ พ่อและพี่น้อง จะต้องกล้าที่จะไปยอมรับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราทุกวัน ปัญหาที่เราไม่อยากได้ เรื่องราวร้อยแปด ที่ทำให้เราห่วงกังวล ความป่วยไข้ คนไม่ดี ที่เราต้องอยู่ด้วย อะไรอะไรที่เราไม่คาดคิด เราต้องไปยอมรับมันให้หมด ไม่มีอะไรเหลือขยักเอาไว้เลย รับให้หมด และรับด้วยความเต็มใจด้วยพี่น้อง ไม่ใช่รับเพราะจำใจต้องรับ ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ก็เลยรับรับมันไปอย่างนั้นเอง แต่ไม่มีความสุขที่จะสู้อุตสาห์อดทนกับปัญหาเหล่านั้น อย่างคนที่ยังคงมีความเชื่อ ไว้ใจในพระอยู่ ว่าพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งเรา แต่เราได้หมดความเชื่อไปนานแล้ว เราได้เอาแต่ตัวเองมาต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้น เราได้เลือกเอาวิธีแบบชาวโลกทั้งหลายที่เขาเล่นไม่ซื่อ ทุกวิธีมาใช้ต่อสู้กับปัญหาและคนไม่ดี เพราะเราไม่คิดว่าการเป็นคนดีอย่างที่พระสอน มันจะได้ผลอะไร ทำไปก็ต้องลำบากอยู่ดี ทำอย่างพระสอน เราไม่ทำหรอก ไม่พี่น้อง เราไม่ทำอย่างนั้น แต่เราจะเป็นคนดีที่มีน้ำใจรักตัวเองอย่างที่พระรักพอแล้ว เราจะไม่ปรนเปรอตนเองด้วยการไปทำอะไรง่ายๆอย่างนั้นเป็นอันขาด เราจะยอมให้ตัวเองต้องลำบาก เพราะเชื่อมั่นในความรักของพระ ว่าจะทรงดูแลเรา แค่นั้น พอแล้ว และเราจะไม่มัวมาสนใจว่าตัวเองจะเดือดร้อนอย่างไร แต่เราจะไปใช้ชีวิตสนใจเอาใจใส่คนอื่นดีกว่า ตัวเราไม่สำคัญ เดี๋ยวพระจะดูแลเราเอง เราเชื่อไว้ใจอย่างนั้น นี่อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเชื่อในพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าอย่างสุดๆเชื่อพระเยซูเจ้าเพียงพอแล้ว เราไม่มีอะไรขยักเอาไว้เลยสำหรับสักนิด เรายอมให้ตัวเอง ให้ตัวเองอย่างไม่เหลืออะไรแล้วอย่างแท้จริง คนอื่นเขาพูดถึงได้เขาถึงได้พูดไงพี่น้อง ว่าที่พระเยซูเจ้าสอนให้พวกเราต้องเป็นคนดีเชื่อในพระให้ได้ถึงขนาดนี้ แล้วพระถึงจะมาดูแลตอบแทน โอ้ย ถ้าต้องทำขนาดนี้แล้วพระถึงจะมาดูแลเราละก็ ใครจะไปอยากเป็นคนดีของพระ มันทำไม่ได้หรอก ทำไม่ไหว ใครจะไปรอให้พระมาช่วยจนถึงขนาดนั้น ชีวิตมันมีปัญหาเหลือที่จะทานทน มันรอไม่ไหวหรอก นั่นคือความหมาย ของคำของ การที่พระ บอกว่า ถ้าใคร กินปังนี้ ก็จะรอด กินเนื้อของเรา ของพระองค์ ของพระเยซูเจ้า ก็จะรอด คนอื่นพี่น้อง ไม่มีใครเขาทนไหวกันทั้งนั้น แล้วตัวพี่น้องล่ะ เชื่อไว้ใจพระพอไหม ที่จะอดทนรอความช่วยเหลือจากพระนานขนาดนั้น ยอม กินเนื้อพระเยซูเจ้า ยอมเชิญพระเยซูเจ้า เข้ามา ในตัวพี่น้อง ยอมอดทน ปัญหา และคนไม่ดี จนตาย เหมือนอย่างพระเยซูเจ้า ถ้าพี่น้องเชื่อได้อย่างนี้แล้วก็ พี่น้องก็จะได้เห็นอัศจรรย์อย่างที่เอ่ยในหนังสือกิจการอัครสาวก เกิดขึ้นในชีวิตพี่น้องทุกวัน ชีวิตของพี่น้องก็จะพบสภาพที่ปัญหาร้อยแปด ยอมปล่อยให้พี่น้องได้อยู่อย่างสงบ ชีวิตที่เป็นง่อยของพี่น้อง ก็จะกลับมาเดินได้ ชีวิตที่เป็นเหมือนคนตายของพี่น้อง ก็จะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ชีวิต มันไม่ได้ยอมเราหรอกพี่น้อง มันก็ ทำร้ายเราเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ เรา มีพร ของพระ ที่จะ ทำให้ ชีวิตเรา สงบ เดินต่อไปได้ ฟื้น คืนชีพขึ้นมาได้ พี่น้อง <coughs> ทั้งพ่อทั้งพี่น้อง ต้องยอมด้วยความเต็มใจที่จะอดทนรับปัญหาและคนไม่ดี ที่อยู่ตรงหน้าให้ถึงที่สุดเสียก่อนพี่น้อง อย่าได้มีใจกัก อย่ารีรีรอรอ อย่าได้ลังเลใจแม้แต่นิดเดียว ยอมปล่อยให้ตัวเองอยู่ในปัญหานั้นอย่างสุดๆพี่น้อง อยู่ในปัญหาอย่างมีใจเชื่อไว้ใจในพระเท่านั้น อย่าได้มีความสงสัยอะไรทั้งสิ้น อย่าได้ไปคิดว่าตัวเองอยากจะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีกต่อไป ทำสมาธิ ตัด กาย ที่ ลำบาก ใจที่คาดหวัง ปัญญา ที่ คิด อยาก จะแก้ไข สารพัด คิดจะจัดการแก้ไขสารพัด ทำสมาธิ ตัด ตัวเรา ออก มาจาก ตรงนั้น และเพ่ง ฌาน เข้าไปอยู่ ในพระเป็นเจ้า ให้ไปรักชีวิตตัวที่พระให้มา และไปรักคนอื่น สนใจแต่จะใช้ชีวิตในอีกด้านหนึ่งอย่างพระ ให้ไปรักชีวิตตัวที่พระให้มา และไปรักคนอื่น ยอมที่จะทำดีให้กับคนอื่นอย่างเดียวเท่านั้น ไปทำสมาธิอยู่ตรงนั้นให้แน่วแน่ให้ได้ อย่าแม้แต่จะคิดไม่ดีกับใคร อย่าคิดกังวลอะไร อย่าเผลอใจไปบ่น ไปโกรธ ไปเกลียดใครเขาเข้า อย่าไปคิดหน้าคิดหลังห่วงอย่างนั้นอย่างนี้ ให้คิดอย่างเดียวว่าชีวิตเรา มีพอแล้ว พระดูแลเราแล้ว จะสุขจะทุกข์อย่างไรก็ช่างมัน ชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปสนใจตัวเอง เดี๋ยวพระ ดูแลเราเอง ไม่ต้องห่วง ให้เราไปรักและห่วงใยแต่ความสุข ความรอดของคนอื่นเขาอย่างเดียวเท่านั้น แล้วใครเขาจะดีไม่ดีกับเราอย่างไร เราก็ไม่ต้องไปสนใจ สนใจอย่างเดียวว่าเราจะดีกับเขาเท่านั้นพอแล้ว เขาเป็นพี่น้องของเรา ถ้าเราเผลอคิดโกรธเกลียดใครเขาเข้า คิด ไม่พอใจชีวิต เข้า เราก็พยายามฝืนใจเอาชนะความคิดนั้น พยายามไล่ความคิดนั้นไป เผลออีกก็ไล่มันไปอีก เรายังเป็นคนอ่อนแอ ให้ยอมรับความจริง ข้อนี้ อย่าไปหวังว่าเราจะรักใครเขาได้ง่ายๆ รักชีวิต ที่ลำบาก ได้ ง่ายๆ ความไม่ชอบ ความโกรธเกลียดที่เรามี มันเป็นเรื่องธรรมดา พระเข้าใจ ไม่จำเป็นจะต้องไปชอบ ไปรักใคร ได้แล้วในชีวิตนี้ ไปชอบ ชีวิต ของตัว ไม่จำเป็น แค่เราฝืนใจ พยายามคิดที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อเขาให้ได้ มีชีวิต ของเรา อยู่ให้ได้ พอแล้ว เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรเพื่อความรอด <coughs> ของตัวเรา และของเขา ทั้งกายใจปัญญาวิญญาณ ก็ให้เราทำอย่างดีที่สุด ตั้งสมาธิของเราเอาไว้ให้มั่น สมาธิหลุดได้ไม่เป็นไร หลุดก็ตั้งใหม่อย่างนี้ทุกครั้งไป จำไว้แค่นั้นพอแล้ว ไม่ต้องดีพร้อมอะไรพี่น้อง อย่างนี้เรียกว่าเชื่อพระเยซูเจ้าจริง เชื่อพอแล้ว ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเห็นอัศจรรย์เอง เออ ระวัง แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังอยากจะเห็นอัศจรรย์ด้วยพี่น้อง ไปตั้งใจทำสมาธิตรงนั้นอย่างเดียวเท่านั้น ทำส่วนของเราเฉยๆ เดี๋ยวพระ ทำส่วนของพระเอง เราไม่ต้องไปคาดหวังอยากได้อะไรจากพระ เราต้องเชื่อใจพระให้สุดๆด้วย อย่าไปหวังอย่าทำไปหวัง จะได้อะไรจากพระไป เพราะมันจะยังทำส่วนของเราไม่สุดๆ มันยังมีใจเผื่อหวังอยากได้อะไรสำหรับตัวเองอยู่ มันยังไม่ได้เชื่อไว้ใจว่าพระจะดูแลเราอย่างสุดๆ แหมพี่น้อง มันต้องระวังเยอะเลยนะพี่น้องนะ แต่นั่นแหละ สวรรค์น่ะ ถ้ามันได้ง่ายมันก็ไม่ใช่สวรรค์นะสิพี่น้องใช่ไหม นั่นแหละพี่น้องที่รัก ไปทำให้ดีแล้วพวกเราถึงจะได้เห็นอัศจรรย์ในชีวิตของพวกเรากัน เรามาลองทำกันดูนะพี่น้องนะ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้อง